พูดว่าตถาคตตรัสรู้ด้วยอานาปานสติสมาธิถ้าไม่ได้รับรองกรรมฐานอื่นนะก็ลองทำดูตาจะไม่ลำบากกายจะไม่ลำบากคืออานาปานสติสมาธิแค่เอาสติมาอยู่ในลมหายใจเข้าออกลมสั้นก็รู้ลมยาวก็รู้ลมหยาบก็รู้ลมละเอียดก็รู้มันอึดอัดก็รู้ มันไม่มีลมก็รู้ บางทีดูมากๆเนี่ยมันจะมีลมแบ๊กแบ๊กแบ๊กอยู่นิดนึง ในท้องเลยตัวเด็ดติงเป๊ะเลยแหละนี่คือการฝึกอานาปานสติทำไมหลวงตากล้าพูดเลยว่าหลวงตาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้ไปสนใจใครหรอกตัวเองนี่แหละเอาตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐานนั่งเนี่ยลมไม่มีแม็ก นึงก็เห็นอยู่นะหลวงตาเนี่ย รู้สึกตัวเมื่อไหร่นอนรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในลมเลยต้องนั่งแหละเมื่อคืนก็ตื่นที่สองก็ลุกขึ้นมาก็นั่งละ
มันตรงที่อยากตี 3นี่มัน ตี 3นี่ มันต้อง ลุกไม่ลุกไม่ได้